เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องของ เมื่อวานนี้มี เหตุระเบิดโดยเฉพาะมีการปาระเบิด ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลุ่มกปส.ซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่รับบาดเจ็บ นะครับและก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งเราขอประณามนอกจากเสียใจแล้วขอประณาม กลุ่มคนนะครับที่มีการดำเนินการสร้างความวุ่นวาย และทำให้เกิดประชาชนในบาดเจ็บ สูญเสียทรัพย์สินนะครับเป็นสิ่งที่สมควรประณามนะครับและที่สำคัญก็ได้ภาพ วันนี้สอรสแถลงซึ่งผมก็เห็นภาพเหล่านี้จากการแถลงของสอรสก็ดี จากการเผยแพร่ของสื่อในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดี ว่ามี ภาพบุคคลต้องสงสัยเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งลักษณะ มีห้อยนกหวีดนะครับและการแต่งกายเนี่ย ซึ่งก็ไม่ใช่บุคคลธรรมดาประชาชนทั่วไปที่จะไปปาระเบิดได้ หรือกล้าหาญชาญชัยใน นะคือคนธรรมดาเขาทำไม่ได้หรอกครับ ในระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการจำนวนมากแล้วยังไปทำลักษณะอย่างนี้ซึ่งเราก็ห่วงเรื่องมือที่สาม รวมถึงล่าสุดก็มี ข้อมูลจาก การให้ข่าวของพันเอกวินไทยนะครับสุวารีรองโฆษกกองทัพบกว่าขณะนี้ได้การข่าวพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ไม่หวังดีนิยมความรุนแรงระดมจัดหาอาวุธวัตถุระเบิดเพื่อสร้างความรุนแรงกับกลุ่มฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นน่าห่วงอย่างยิ่ง ซึ่งกองทัพบกก็ได้ประสานกับสอรส ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมนะครับผมห่วงประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าท่านจะคิดเห็นต่างกับพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลอย่างไรก็คือคนไทยเหมือนกัน วันนี้ มันมีกลุ่มบุคคลที่ต้องการสร้างความรุนแรง ทำให้เกิดความเสียหายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ดีประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็ดีรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ต่างๆเนี่ยเพื่อนำไปสู่ การที่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยล้มเหลวไม่สามารถบริหารจัดการควบคุมได้ เพื่อต้องการให้ กองทัพออกมา มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่นายสุเทพเขาต้องการ ว่าวันนี้การชุมนุมของนายสุเทพนะครับเข้าสู่เกือบร่วมสามเดือนเนี่ย ก็ไม่สามารถจะล้มรัฐบาลได้ วิธีการที่จะล้มรัฐบาลได้อย่างเดียวคือต้องการเอา อำนาจนอกระบบเข้ามาเท่านั้นเองนะครับผมมองว่าเรื่องนี้อยากให้ประชาชนคิดให้ดี นะครับกลุ่มที่สนับสนุนนายสุเทพกับพวกเนี่ยคิดให้ดีว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะกระทบกับชีวิตทรัพย์สินของท่าน รวมทั้งลูกหลานของท่านนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่นอกจากกระทบชีวิตถึงแล้วมันจะกระทบต่อ ระบบประชาธิปไตยเพราะต้องการคนที่ต้องการที่จะล้มระบบประชาธิปไตยนะครับที่บอกว่าจะต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งก็ดีจะต้องมี สภาประชาชนสี่ร้อยคนและตั้งเองร้อยคนเนี่ยนะครับจะเป็นไปได้เนี่ยมีอย่างเดียวครับ หนึ่งจะตั้งสภาประชาชนก็ต้องล้มรัฐธรรมนูญ ก็โดยการปฏิวัติรัฐประหาร สอง จะเลื่อนการเลือกตั้งไม่มีกฎหมายใดไม่ไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายใดให้เลื่อนการเลือกตั้งไปได้เพราะการเลือกตั้งเมื่อมีการยุบสภาแล้วเนี่ยมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดแล้วเนี่ยวิธีการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งมีอย่างเดียวคือต้องฉีกรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็มีกลุ่มบุคคลนะครับที่ผมมองว่านอกจากเป็นกลุ่มการเมืองแล้ว ยังเป็นกลุ่มที่เสียอำนาจ ที่เป็นอดีตข้าราชการหลายท่าน ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้ดี ว่ากำลังดำเนินการที่จะมีการสร้างสถานการณ์ เพื่อนำไปสู่ทำให้เมืองไทยเนี่ยเป็นรัฐล้มเหลว แล้วการฉีกรัฐธรรมนูญครั้งนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นการแช่แข็งประเทศซึ่งตาม การที่มีการเรียกร้องกันมาตั้งแต่ยุคคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ แล้วก็ ม็อบเสอ้าย รวมถึงม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็น่าจะมีธงเดียวกันคือการแช่แข็งประเทศโดยการฉีกรัฐธรรมนูญเพราะนั้น สิ่งที่จะสำเร็จได้คือการสร้างสถานการณ์ให้วุ่นวายนะครับวันนี้ผมฝาก เตือนพี่น้องผู้ชุมนุมพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมสังเกตการณ์ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ย ต้องการให้ มีสถานการณ์เกิดขึ้นเกิดบาดเจ็บ เกิดคนล้มตายเกิดการเกิดความเสียหายมันจึงนำไปสู่ การดำเนินการที่จะให้ กองทัพหรือทหารออกมาในการรักษาความสงบ และก็มีการฉีกรัฐธรรมนูญนี่คือ สิ่งที่นี่ที่ผมเรียนเนี่ยคือสอดคล้องกับสิ่งที่นักวิชาการหลายท่านก็วิเคราะห์ และที่สำคัญมันเป็นอันตรายต่อระบบประชาธิปไตย และที่สำคัญเป็นอันตรายต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนกระทบต่อการ ท่องเที่ยวกระทบต่อเศรษฐกิจ และที่สำคัญกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อไหร่โดยลักษณะการดำเนินการสร้างสถานการณ์ลักษณะอย่างนี้ มันก็น่าจะสอดคล้องกับสิ่งที่นายสุเทพต้องการและผมเชื่อว่านานาชาติก็จะต้องมีบอยคอตประเทศไทย ผมถามคนไทยหกสิบห้าล้านคนท่านยอมหรือครับ ที่จะให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นให้เมืองไทยเป็นรัฐล้มเหลวและจะมีการปฏิวัติรัฐประหาร ผมไม่อยากพูดถึงปฏิวัตินะครับหรือรัฐประหารแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ ดำเนินการสอดคล้องกับเหมือนกับปีสี่เก้า ก่อนที่พลเอกสนธิบุญยกฤนจะมีการ ออกมารัฐประหาร นะครับวันนี้จึงฝากเตือนสติ คนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่สร้างสถานการณ์ ว่าว่าว่าท่านนะครับ อยากจะได้อำนาจ แล้วจะทำลายชีวิตของประชาชนคนไทย ผู้บริสุทธิ์หรือทำลาย ประเทศไปถึงไหนครับ ผมอยากให้ทุกคนที่อยากมีอำนาจเนี่ย หรือ ท่านควรจะต้องฟังเสียงประชาชน และเข้าตามกรอบออกตามประตูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงรณรงค์ว่าสอง กุมภาเข้าคูหารักษาประชาธิปไตยครับ